สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกทุกท่านเลย เป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวราศีพิจิก มา ขอพลังงานชาวราศีพิจิกค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก ว้าว หกถ้วย คุณกำลังมีความสุขนะ คุณกำลัง เอ่อ คุณอาจจะไม่น่าเชื่อว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ จะ จะหวนกลับมาหาคุณ หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ามีใครบางคนคิดถึงคุณ หรือว่าคุณกำลังคิดถึงใคร นี่คือสัญญาณของโซลเมทนะ ชาวราศีพิจิก คุณกำลังได้เจอโซลเมท คุณกำลังได้เจอเนื้อคู่ของคุณ คุณกำลังได้เจอใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข หรือว่าใครบางคนกำลังติดต่อมาหาคุณ อาจจะเป็นเก่า คนเก่าๆ ญาติหรืออะไร หรือเพื่อนเก่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ชาวราศีพิจิก เก้าไม้เท้า The World สวยงามมากเลย อยากบอกว่าในตอนนี้เวลานี้มันมีห้วงเวลาของ ของเดจาวูที่เกิดขึ้นนะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะได้มีโอกาสเชื่อใน Sixth Sense สัญชาตญาณของคุณ ว่าคุณกำลังที่จะได้เหมือนกลับไปสู่อะไรเก่าๆเดิมๆ ความสุขที่คุ้นเคย การเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น การฟื้นฟู การได้พบเจอเนื้อคู่ หรือว่าก้าวไม้เท้า The World จงเชื่อในสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ มันคือประสบการณ์ของคุณที่พาให้คุณได้ไปสู่อิสรภาพของคุณ อะไรที่คุณไม่เคยเจอคุณจะได้เจอ อะไรที่คุณเคยเจอแล้ว แล้วมีอะไรห่างหายไป บางทีจะได้กลับมา ได้ปรับความเข้าใจพูดคุยเฉลิมฉลอง หรือว่าได้ ได้ทานข้าวได้ดินเนอร์ หรือว่าได้ทาน coffee หรืออะไรบางอย่างที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นไป เป็นไปในทิศทางที่ดี มันรู้สึกถึงคำว่าความสนุกสนานการเฉลิมฉลองมากๆ The World คือสิ่งใหม่ ถ้าคุณกำลังมองหาโฟกัสสิ่งใหม่ๆอยู่สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือ คุณอาจจะรู้สึกว่า ถึงเวลาที่คุณจะต้องเปิดทางเปิดใจให้ความรักแบบนี้นะคะ อาจจะมีบางสิ่งที่เข้ามาท้าทายคุณ นั่นคือความรักครั้งใหม่ งานใหม่ เส้นทางชีวิตใหม่ การเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ หรือว่าคุณมี เอเนจี ของการเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปไปสู่ถึงความสนุกสนานในชีวิตที่มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น อาจจะมีใครขอนัดเดทออกเดท หรือว่าใครอาจจะมา มา จะมาคุยกับคุย เอามาคุยกับคุณบนโลกออนไลน์นะคะ หรือว่าคุณกำลังได้เดินทางไกล plan vacation บางอย่าง หรือว่ากำลังเดินทางต่างประเทศครั้งแรก หรือว่าคุณกำลังได้แบบ ได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ มันคือพลังงานดีค่ะ พลังงานดีๆมากเลย เพราะว่าความอดทนของคุณ หรือว่าสิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณรออะ มันคุ้มค่ามากๆที่คุณจะได้เจอ มันคือการเปลี่ยนแปลงแล้วจริงๆ แล้วนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ ที่มีความสุขมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าชาวราศีพิจิกตอนนี้คุณรู้ว่าอาจจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณ แต่คุณรู้สึกว่าเหนื่อยล้าหรือหมดไฟในตัวเองเหลือเกิน อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยที่คุณอาจจะ เอ่อ ทำอะไรใหม่ๆกับตัวเองอะค่ะ หาสิ่งใหม่ๆทำ มันเหมือนกับว่ามัน มันกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณมีความสุขอะ มันเป็น energy ที่ดีมากๆเลย แล้วมันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่า มันจะทำให้คุณมีความสุข มันจะทำให้คุณเป็นอิสรภาพ มันจะทำให้คุณได้เห็นความเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างในตัวตนของคุณด้วย มันคือ มันคือความสุขจริงๆตั้งแต่ทรายครั้งแรก เพราะว่า คุณอดทนมากเลย คุณอดทนที่จะได้พบเจอความสุขของคุณ คุณอาจจะได้รับข่าวดีมากๆ ข่าวดีในเรื่องของงานใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะ งานใหม่ จ็อบใหม่ หรือว่าการติดต่อหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มัน มันคือความสุขมากๆ การเปลี่ยนแปลงอะค่ะ The World อะค่ะ มันไม่ใช่เรื่องแบบเล็กๆอะค่ะ มันเป็นเรื่องบางเรื่องที่แบบทำให้คุณมีอิสระมีความสุขมากๆเลย ชาวราศีพิจิกสวยงามมากๆ อาจจะคือ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณแบบรวดเร็วด้วย ขอพลังงานชาวราศีพิจิกสี่ดาบ ใจเย็นๆนะ ชาวราศีพิจิก The Chariot คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลเดินทางบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้ หรือว่าคุณอาจจะอึดอัดหรือว่าเบื่อหรือว่าหมดไฟในตัวเองอะค่ะ อย่างที่บอกอาจจะมีการ เหนื่อยล้านะคะ หรือว่า เหนื่อย เหนื่อยล้าจากงาน เหนื่อยล้าจากบางสิ่งรอบตัว หรือคุณอาจจะไปได้ยินอะไรมา หรือรับรู้อะไรบางอย่างลบๆมา แต่ขอให้คุณมั่นใจไว้ว่า คุณจะออกหลุดพ้นไปจากสิ่งลบๆนั้นได้แน่นอน เพราะคุณเชื่อในพลังงานของคุณ คุณกำลังดึงดูด ข่าวดีเข้ามา หรือคุณกำลังรู้ว่าใครจะเดินทางมาหาคุณ หรือคุณกำลังที่จะวางแผนรอคอยแบบตั้งหน้าตั้งตารอแบบใจจดใจจ่อแล้วว่าคุณจะไปเที่ยวอะไรแบบนี้นะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยๆช่วงนี้ อาจจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกลนะคะ หรือว่าอะไรที่คุณฝันไว้ อะไรที่คุณรู้สึกว่าอยากทำนั้นน่ะ มันอยากทำมากๆ แต่ว่ามันอาจจะยังทำไม่ได้ แต่คุณจะทำได้ชาวราศีพิจิก สวยงามมาก นี่คือห้าไม้เท้า นี่คือสามไม้เท้า เพราะคุณกำลังสู้อยู่ชาวราศีพิจิก คุณกำลังสู้กับตัวเอง คุณกำลังสู้กับความสามารถของคุณ คุณกำลังสู้กับ สู้กับความฝันอนาคตความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังสู้กับไอเดียคุณ The Magician และสามไม้เท้า ห้าไม้เท้า คุณกำลัง ปีนป่ายนะคะ ไปสู่ความสำเร็จ คุณอยากออกไปจากสิ่งนี้ให้ได้ อยากออกไปจากเหตุการณ์นี้ อยากออกไปจากสิ่งเดิมๆเก่าๆ คุณอยากออกไปเจอสิ่งใหม่ๆ คุณอยากที่จะมีความสุขในตัวเอง คุณอยากที่จะแบบมีบ้านเป็นของตัวเอง มีกิจการเป็นของตัวเอง อยากที่จะมีอิสระในชีวิตที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะจะอิสระในเรื่องของอะไร แต่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องทำให้ได้ แต่คุณทำได้ เพราะนี่คือ The Magician ค่ะ The Magician คือคุณที่สามารถที่จะสร้าง passion สร้าง power สร้างพลังให้กับตัวคุณเองได้ คุณ คุณคือความมหัศจรรย์ของคุณ Power อยู่ในมือของคุณ คุณสามารถคิดตัดสินใจออกแบบ ทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ คุณรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกิน คุณรู้สึกว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองมากช่วงนี้ คุณรู้สึกว่าบางอย่างมันมันเกิดความเสี่ยงขึ้นได้ คุณรู้สึกว่าคุณต้องทำสิ่งใดให้มันเกิดขึ้นได้ และ The Magician อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับคุณ เพราะคุณเชื่อใน intuition ของคุณ เชื่อในเป้าหมายของคุณ เชื่อใน intuition ของคุณ เชื่อในฝีมือของคุณ ชาวราศีพิจิก แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ แห่งความแตกต่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เชื่อในคุณค่าของคุณ คุณจะได้เจอความรักที่ดี คุณจะได้เจอความสุข Ten of Pentacles มองเห็น Ten of Pentacles แล้วไม่ออกมา ไม่เอาออกมาไม่ได้นะคะ บอกแล้วว่าคุณ ว่าคุณจะ ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณ สิบ เหรียญ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ จะมีเงินเข้ามาหาคุณ คุณจะได้บ้าน คุณจะได้รถ คุณจะได้ปลดหนี้ปลดสิน คุณรู้สึกว่ามีความ มีความสุขสบาย ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต เพราะคุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร คุณรู้ว่าวันนี้คุณต้องสู้ คุณรู้ว่าวันนี้วันนี้คุณต้องลุย คุณสะท้อนปัญหาอะไรบางอย่างของคุณอยู่ สะท้อนสิ่งที่คุณไม่อยากที่จะติด ตึงไปกับอะไรที่แบบบนความเสี่ยง หรือว่าไม่อยากที่จะเจอสถานการณ์เก่าๆเดิมๆแบบนี้อีกแล้ว เพราะคุณอยากมีความสุข เพราะคุณอยากมีความสุขเก้าถ้วย คุณอยากมีความสุข คุณอยากมีอิสรภาพในตัวเอง และคุณรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง คุณรู้ว่าคุณจะต้องอดใจใจแข็งให้ได้ เจ็ดไม้เท้า ความสำเร็จและชัยชนะ ไม่ได้มาง่ายๆนะคะ แต่ได้มาจากที่คุณแบบ สร้างมาหลายปีมาก สู้มาหลายปีมาก นี่คือสัญญาณของชัยชนะแล้วก็ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังตื่นเต้น ที่คุณกำลังที่จะได้มองเห็นกับการสอบผ่านชีวิตความสำเร็จของคุณไปสู่เก้าเหรียญ ความสุข ความร่ำรวย มีเงินใช้ มีเงินเก็บ มีเงินต่อยอด มีเงินท่องเที่ยว มีเงินไปสู่ในสิ่งใหม่ๆที่คุณอยากที่จะเป็น คุณกำลังมองเห็นภาพชีวิตของคุณที่แบบ อุดมสมบูรณ์ มากๆนะคะ เพราะคุณ คุณเชื่อว่าคุณจะต้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้ คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องมีความรักที่ดีกว่านี้ และคุณค่าของความรักของคุณก็กำลังจะเกิดขึ้น เห็นไหม เกิดอะไรขึ้น เก้าถ้วยและเก้าเหรียญ คุณกำลังได้เจอคนรักที่เข้ามาทำให้คุณมีความสุข คุณกำลังได้เจอคนรักที่เข้ามาทำให้คุณเห็นคุณค่าในตัวตนของตัวคุณเอง และคุณกำลังมีทั้งความสุข มีทั้งความมั่งคั่งของชีวิต มีทั้งความ ความสุขสบายใจสุขสบายกาย เพราะคุณตามหาสิ่งนั้นอยู่ คุณออกตามหาสิ่งนั้น คุณไม่ต้องการอะไรที่มันเป็น ความเหนื่อยล้าใจ ความ บาดเจ็บหรืออะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี The Death เพราะคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณกำลังปลดล็อกตัวเอง คุณกำลังไปสู่แสงสว่างสิ่งใหม่ๆในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น เด็กถือเหรียญจะมีโอกาสใหม่เข้ามาหาคุณ โอกาสในการทำงาน โอกาสในการเปลี่ยนแปลง เพราะคุณรู้สึกว่าคุณกำลัง คุณเห็นสิ่งนั้นนะ คุณ คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง อย่าเชื่อใจ อย่าไว้ใจใครง่าย ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะคะ ทุกอย่างกำลังพิสูจน์ความสำเร็จให้คุณได้รู้ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง ชาวราศีพิจิก Ask your angel คุณมีนางฟ้าที่ปกป้องดูแลคุณ เชื่อ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองและ guideline ให้คุณนะคะ ลุยค่ะ let's go ค่ะ ไปต่อเลย อะไรก็เกิดขึ้นได้กับคุณ Look for a sign Improving health ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สัญญาณบางอย่างที่คุณรู้ คุณมีความเชื่อในพลังงานของตัวคุณเอง บางสิ่งกำลังสะท้อนถึงคำตอบบางอย่างให้คุณได้รู้ อาจจะมีอะไรบางสิ่งที่คุณรู้สึกว่าต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ท้าทาย สิ่งใหม่ๆ สุขภาพ ที่จะแบบเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีสุขภาพดีแข็งแรงมากขึ้น หรือการพิจารณาทบทวนอะไรบางสิ่งอย่างให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ นะคะ ชาวราศีพิจิกวันนี้สวัสดีค่ะ